วันนี้แข่งนะคะวันนี้แข่งแอดนำข่าวสารดีๆมาบอกทุกคนนะคะวันนี้ทัพสาวไทยรุ่น U19 นะคะจะแข่งกันนะคะวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะคะจัดอันดับ 5-8 เมื่อวานใครได้ดูไปกับแอดบ้างสาวไทยเจอทัพสาวญี่ปุ่นหนักจริงๆแต่สู้ได้สุดใจถึงแพ้แต่ไม่เสียดายเลยแฟนๆเป็นเหมือนกันไหมไม่เสียดายแล้วก็ไม่เสียใจด้วยแต่ที่สำคัญเมื่อวานนะที่ไทยแข่งกับญี่ปุ่นโอ้โหขนลุกค่ะนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยและมีลูกเพจได้เม้นกันนะคะว่า ถึงแม้ว่าจะอยากเข้าห้องน้ำแค่ไหนก็ต้องดูยังไม่เข้าห้องน้ำนะเป็นเหมือนกันเลยทุกคนถือว่าเมื่อวานสุดยอดจริงๆนะคะทัพสาว U19 ของเราแข่งกับญี่ปุ่นได้แบบเทียบชั้นกันได้จริงๆคือมันแค่ต่างกันแค่เราผิดพลาดมากกว่าญี่ปุ่นเท่านั้นเองนิดเดียวมากๆเพราะถ้าดูสกอร์นะมันแทบจะแบบทุกคนเทียบชั้นได้จริงๆวันนี้นะคะสาวไทยรุ่น U19 จะเจอกับบัลแกเรียนะคะเมื่อวานบัลแกเรียเจอกับตุรกีสาวบัลแกเรียแพ้ให้ตุรกีนะคะตกมาจัดอันดับกับสาวไทยในวันนี้วันพฤหัสที่ 10 สิงหาคม 2566 นะคะไทยจะเจอกับบัลแกเรียเวลา 17 นาฬิกาตรงนะทุกคนเวลาเดิม 5 โมงเย็นถ้าสาวไทยชนะในวันนี้นะคะจะต้องไปแข่งอีกนัดหนึ่งคือนัดอันดับ 5 กับ 6 ก็แฟนๆวอลเลย์บอลอยากให้สาวไทยได้อันดับที่ 5 เลยนะคะคืออันดับสูงสุดของรอบจัดอันดับ 5-8 แต่ถ้าวันนี้สาวไทยแพ้บัลแกเรียนะก็จะต้องลงไปจัดอันดับ 7 กับ 8 นะคะก็นั่นแหละค่ะทุกคนรอส่งกำลังใจส่งแรงเชียร์ให้สาวไทยชนะในวันนี้เพื่อไปแข่งอีกเพื่อจะได้อันดับสูงสุดของรอบจัดอันดับ 5-8 นะคะเอาตรงๆนะทุกคนเราแข่งกับญี่ปุ่นอะเราแข่งกันถึง 5 เซตและเราเฉียดฉิวนิดเดียวจริงๆฟอร์มนี่คือก็เหนียวอ่ะไทยก็เหนียวญี่ปุ่นก็เหนียวแล้ววันนี้แอดรู้สึกว่าสาวไทยน่าจะผ่านบัลแกเรียไปได้แบบ ไม่ยากอะทุกคนนึกออกไหมทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะฟอร์มบัลแกเรียเมื่อวานนะคะก็ถือว่าแพ้ตุรกีมาแต่ฟอร์มก็แน่นนะด้วยความที่เขาเป็นยุโรปทุกคนบัลแกเรียนี่พูดได้เลยว่าสรีระนะสูงร่างกายสูงโปร่งนึกออกปะสาวไทยก็ฟอร์มแบบ สาวเอเชียทุกคนแต่คล่องแคล่วว่องไวบัลแกเรียสูงและก็คล่องแคล่วว่องไวเหมือนกันนะอยู่ที่รูปแบบเกมเลยว่าโค้ชโทนี่ จะปรับเกมให้เล่นแบบไหนเพราะเมื่อวานที่สาวไทยเจอกับญี่ปุ่นนะคะสิ่งที่เห็นก็คือสาวไทยก็ตีติดบล็อกญี่ปุ่นอยู่เยอะเหมือนกันนะก็ดูนะคะว่าโค้ชโทนี่จะเปลี่ยนตำแหน่งผู้เล่นรุกหน้า3หรือปรับตำแหน่งอะไรยังไงเพราะว่า อย่างที่บอกเราก็ต้องชนะในแมตช์นี้ให้ได้นะคะ เพื่อไปสู่จุดสูงสุดของรอบจัดอันดับ 5-8 ก็คือเราก็หวังว่าจะได้อันดับที่ 5 นะคะ แต่ยังไง ไม่เป็นไรผลไม่ว่าจะเป็นยังไง เชื่อได้เลยว่าสาวไทยรุ่นนี้สามารถเอาใจครองใจแฟนๆวอลเลย์บอลได้แบบ จุกๆเลยทุกคน แมตช์เมื่อวานนะ ครองใจแฟนๆวอลเลย์บอลได้เยอะมากๆ โล่งใจแฟนๆวอลเลย์บอลหลายท่านพูดเลยนะคะว่าโล่งใจที่เห็นทัพสาวไทยรุ่นนี้ เก่งขนาดนี้ เราจะได้เห็นน้องๆมาทดแทนทีมชาติได้ไวขึ้น เพราะฟอร์มก็พูดได้เลยว่าเทียบชั้นญี่ปุ่นได้จริงๆนะคะ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรวันนี้สาวไทยจะได้กี่เซตจากบัลแกเรีย จะมีโอกาสชนะบัลแกเรียได้ 3 เซตรวดไหม หรือจะแบ่งเซตให้สาวยุโรปบัลแกเรียไปกี่เซตดี ทุกคนคิดว่าสาวไทยวันนี้จะได้ไหมแอดรู้สึกว่าได้นะ ได้จริงๆ ดังนั้นวันนี้ห้ามพลาดนะคะ ไทยจะเจอกับบัลแกเรียนะคะ เวลา 17 นาฬิกาตรง ช่องทางการถ่ายทอดสดยังไม่มีการอัปเดตจากวอลเลย์บอลเวิลด์นะ แต่ที่แน่ๆ ถ่ายทอดสดทางวอลเลย์บอลทีวีอยู่แล้วนะคะ แต่ช่องทาง YouTube เนี่ยยังไม่ได้กำหนดเวลาชัดเจนนะ เวลา 17 นาฬิกาตรงหรือว่า 5 โมงเย็นทุกคนสามารถเข้าไปดูในช่องทาง YouTube วอลเลย์บอลเวิลด์ได้อีกที เพราะเมื่อวานมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube นะคะ แต่วันนี้ยังไม่ได้กำหนดเวลาที่จะถ่ายทอดไว้แน่ชัดในช่องทาง YouTube นะคะ แต่ทางวอลเลย์บอลทีวีแอปพลิเคชันวอลเลย์บอลทีวีถ่ายทอดสดแน่นอน ดังนั้นย้ำอีกที 5 โมงเย็นเข้าไปดูทาง YouTube น่าจะมีการถ่ายทอดสดนะทาง YouTube รอลุ้นค่ะ รอเชียร์ให้ทัพสาว U19 ของเราทำผลงานเอาชนะบัลแกเรียได้ในวันนี้ เพื่อไปสู่รอบสูงสุดนั่นก็คืออันดับที่ 5 ให้ได้ อ่ะเล่าสู่กันฟังส่งกำลังใจส่งแรงเชียร์ให้สาวไทยรุ่น U19 กันหน่อย มันจริงๆ พูดได้เลยวันนี้ต้องติดตามห้ามพลาดนะคะอ่ะเล่าสู่กันฟังพูดคุยกันหน่อยค่ะ สาวไทยรุ่นนี้เป็นอย่างไรบ้าง โล่งไหมที่เห็นฟอร์มการเล่นของพวกเธอเก่งกาจขนาดนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยรุ่น U19 คว้าชัยชนะบัลแกเรียในวันนี้ วันพฤหัสที่ 10 สิงหาคม 2516 เวลา 17 นาฬิกามาได้ เพื่อไต่ระดับไปสู่อันดับที่ 5 ของ World Championship ในปีนี้มาให้ได้ เล่าสู่กันฟังค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แอดด้วยนะ